เซ็นทรัลพลาซาเชียงราย กาดกาสะลอง กาสะลองมาร์เก็ตนะคะ เป็น ตลาดส่งเสริม สภาพของเศรษฐกิจไทย แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งบริเวณงาน ก็จะมีจุดคัดกรองสำหรับทุกท่านที่เข้ามาในงานนะคะ พื้นที่งานจะเป็นที่โล่ง โล่งแจ้ง โล่งกว้าง ไม่ได้อยู่ในห้างนะคะ ก็จะมีการลงทะเบียน แอปไทยชนะ แล้วก็จะมี จุดตรวจโดยเจ้าหน้าที่ของทางห้าง แล้วก็จะมี แอลกอฮอล์ ตามมาตรการของโควิด สิบเก้า เราจะพาท่านผู้ชมไปที่โรงเรียนบ้านหัวดอย โรงเรียนบ้านหัวดอยเป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้มาร่วมงานเพื่อ เอ่อนำผลงานของนักเรียน มาแสดง ที่ตลาดด้วยนะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมี งานอาชีพ และการหารายได้ในระหว่างเรียนสำหรับนักเรียนด้วย
บ้านหัวดอยได้นำผลงานทักษะงานอาชีพของนักเรียน มาจำหน่ายที่กาดกาสลองเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ผลิตภัณฑ์ที่นำในวันนี้ที่นำมามีน้ำยาอเนกประสงค์ชาอัญชันใบเตย อัญชันเจ้าเอ๋ย ข้าวต้มมัด ขนมครก พวงกุญแจสร้อยข้อมือจากเชือกเทียน และก็สับปะรดสีนะคะเป็นสิ่งที่ นักเรียนตั้งใจทำนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับนักเรียนและวันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ ตลาดกาดกาสลองเป็นสถานที่
น้องๆกำลังผลิตที่รองครกรองเขียง อ่าหรือจะเป็นพรมเช็ดเท้า หรือจะเป็นที่นอนของแมวของหมา หรือจะเป็นที่รองหม้อร้อนๆ ก็ได้นะคะ